เปิดมาฝรั่งเศส ปีขวา เอาละครับ Over Top Up กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ ea Sport FC ยี่สิบสี่ ลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ เพราะผมการซีลอตและ FC 24 นะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันวันพุธนะครับ วันพุธเนี่ยจะเป็นวันที่แพ็กการันตีเข้าครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ โดย Daily ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อย่าลืมทำนะครับ โดยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ stream ใน สอง วันที่ผ่านมา ผมไม่ได้อัพคลิปด้วย ก็ผมก็ไม่ลืมทำนะครับ ทำไว้ตลอดนะสำหรับ Daily Login แล้วก็เอ่อแปดสิบสี่ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าจะมาอธิบายให้ฟังว่าผมทำอะไรบ้างนะ แล้วก็ วันนี้ผมไม่ได้เปิด ผมทำแต่ผมจะยังไม่ได้เปิดของผม ผมเปิดของคนดูให้ดูนะครับ ก็ได้ดีคนดูมาแล้ว คือคุณอาร์มจัดมาให้ แล้วก็ผมจะทำเฉพาะเนี่ย แปดสิบสามคูณสิบเนี่ย ผมทำไปซองหนึ่งระหว่างขึ้น stream ช้านะครับ แล้วก็ เอ่อทำแปดสิบสี่บวก Player Pick นะ อันนี้แหละคือที่จะทำนะครับ ส่วนอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าทำตอนเนี้ยเปิดเลย ถ้าใครเปิดได้ แต่ผมเนี่ยจะทำแต่ดอง เพราะว่าผมเปิดไม่ได้นะ ผมทำ Player Pick แล้วมันตัวมันซ้ำอยู่ ถามว่าแล้วดองพี่จะไปเปิดเมื่อไหร่ก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวตอน week Ultimate นะ week ที่มันรวมทุกลีกอ่ะ มันก็จะเอาเป้กับเดมเบเล่มาอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นซองนี้ก็เก็บไว้เปิดตอนนั้นเผื่อลุ้นเป้กับเดมเบเล่ก็ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ถ้าไหว นะ แล้ว Player Pick แปดสองเดี๋ยววันนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ อันนี้คุ้มแน่นอน ใครที่มีนักเตะ rate ต่ำๆนะมาทำอันนี้คุ้มแน่นอนครับ ทำไปเลย นะ ใช้ rare สอง การ์ดใช้แค่แปดใบเองนะ ก็ที่เหลือก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใคร loop เนี่ยผมว่าแพ็คเนี้ย ได้ลุ้นสุดนะแปดสอง Player Pick นะครับ ส่วนบางคนบอกว่า เออ แล้วลีกเอิงเจ็ดแปดบวกไม่ดีเหรอ มันก็ดี แต่ว่าอันนี้มันก็มีสิทธิ์ได้ลีกรองด้วยไง มันมีสิทธิ์ได้การ์ดสีเยอะกว่า แล้วมันก็ rate สูงกว่าใช่ไหม อย่างน้อย rate สูงกว่า แปลว่าเรามีโอกาสกากเราก็ยังได้ตัวไปย่อยครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าแปดสองดีกว่าอยู่ดีครับ แต่วันนี้ซองที่จะมาให้ลุ้นกันก็คือซองลีกเอิงหนึ่ง นะครับ อัปเกรด Team of the Season การันตีอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้คือทำลุ้นเป้เดมกันแต่ว่า เออผมว่ามันก็น่าจะเกลือนะ แต่คือก็เดี๋ยวผมเปิดเล่นกับคนดูในไลฟ์นะครับ ใช้ rate แปดสิบเจ็ด การ์ด season หนึ่งใบ ถามว่า rate แพงไหมก็ ก็ปกติอะนะ ก็ปกติของทุก week นะครับ เป็นอย่างนี้แหละ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ นักเตะ นักเตะวันนี้ โอ้ ไม่ อืม เฮ้ย น่าสนใจแฮะ play style มี power shot จับบอลแล้วก็ยัดบอลให้เพื่อนอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ผมลืมดูนักเตะไปครับ โอ้โห เลซองเดลากาเซต มาเมื่อวานหรือเปล่า ที่ผมไม่ได้มา stream ห้าแสน ผมลืม ผมไม่ได้มาอัปเดต stream นะครับ แล้วก็มีเอเดอร์สันกับฮอฟแมนเหรอ นี่มาเมื่อวานเหรอครับ อืม นะ อ๋อ โอเค ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้มีน่าจะมีผู้เล่น อ่าเนี่ยครับ เป็นเอเดอร์สันกับฮอฟแมนด้วยครับ เอ่อ ก็คือข้างในเนี่ยจะมีเสื้อแล้วก็นักเตะนะครับ นักเตะก็นี่ เดี๋ยวไปดูในฟุตบินกันแล้วกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยวดูทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวดูลากาเซตกับไอ้พวกนี้ในฟุตบินทีเดียว ก็ไอ้ซองที่ผมทำก็ผมอธิบายไปแล้วนะ เดี๋ยวไปเปิด ของคุณอามกัน แต่ว่าวิเคราะห์คร่าวๆก่อนแล้วกัน เพราะผมไม่มา เท้าห้า skill สี่ถือว่าเยี่ยมแล้วนะ ปกติลากาเซตไอ้อย่างนี้ก็ก็น่าเล่นนะครับ อืม น่าเล่น แล้วก็ stat เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ ช่วงนี้อาร์เซนอลกำลังคึกคืนด้วย ก็แฟนอาร์เซนอลก็สามารถจัดได้นะครับ ผมมา stream ช้าหน่อย แต่ว่า ขอโทษที อันนี้ strength เยอะ แล้วก็เรื่องเลี้ยงเรื่องอะไรดูดีเลย ดูดีเลยนะครับ play style ถามว่าแย่ไหม มันก็ มันก็ไม่มีวิ่งอ่ะ ถ้าถ้าเอาเอาเอา meta สายวิ่งก็คงจะเซ็งๆนะครับ แต่ว่า จับบอลดีนะ ยัดบอลไปเล่นได้ มีพลิกยิง power shot มีปั่นเงินก็ถือว่าพอได้ จ่ายบอลยัดเพื่อนได้ มี pace โพเว่นบังบอล เป็นตัวแบบยัดไปพลิกเล่น ยัดไปพลิกเล่นอ่ะ ถ้าถามผมนะ เห็นไหมค่าจับบอลต้อง เก้าสิบสี่ นะครับ เออ จ่ายบงจ่ายบอลแปะอะไรก็ดีนะครับ ถ้าแบบนี้ใส่เคมีอะไรดี ผมว่าใส่ฮอก ทำไมถึงใส่ฮอก เพราะว่า stat มันแหว่งพอดี เห็นไหมทั้งยิงก็จะเต็มพอดี แล้วก็วิ่งเต็มพอดี strength ตันพอดี ตัวนี้จริงๆแล้วผมชอบเลยนะ ผมติดว่า play style มันอาจจะแบบไปเอาจ่ายทองไป ถ้ามันเปลี่ยนเป็นจ่ายทองเป็นหรือมีวิ่งสักอันนึงก็จะดี นะครับ ผมว่ามันจะวิ่งตามกองหลังที่มี play style วิ่งสักหนึ่งอันไม่ค่อยทัน แต่ว่า ผมคิดว่าเป็นตัวที่พลิกเล่นได้ดีเลยนะจับบอลพลิกเล่น นะครับดูดีเลยสำหรับใครที่แฟนๆคนไหนที่จะจัดมาเล่นเนี่ยผมว่าได้นะครับห้าแสน ห้าแสนแพงไหม ก็ถ้าเดี๋ยวมันมีเวลาทำสิบเอ็ดวันที่เหลืออยู่เนี่ย ก็ เดี๋ยวถ้าใครทำแปดสิบสามคูณสิบดองแบบผมเนี่ยมันก็จะเหลือๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราตัวซ้ำเยอะใช่ไหม เราไปเปิดลาลิก้าตัวซ้ำเยอะ อันนี้คือเราดองแพ็คไงนะครับ มันมีตัวซ้ำอยู่แล้ว เราก็จดเอาไว้ก่อนนะครับ จดเอาไว้ก่อน ส่วนฮอฟแมนกับเอเดอร์สันเดี๋ยวไปดูในฟุตบินกันว่าพลังเป็นยังไงใส่เคมีอะไรดีนะครับ ก็ไปทำตามนี้ผมว่าอันนี้ก็มีเวลาทำอีกสี่วันเนี่ย เดี๋ยวทยอยทำเปิดไป ผมว่าจะทำสองอันนี้ให้ให้เต็มที่ก่อน แล้วเดี๋ยวรอดูผมลุ้นตอนลีกลาลิก้านะครับ ก็เดี๋ยวไปไปเปิดแพ็คลีกเอิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาดูนักเตะใหม่ซะหน่อยแล้วกันว่า เออ น่าสนใจไหม แล้วก่อนไปอ่านเม้นต์ในไลน์นะ ใครเม้นต์มาในไลน์ก็โทษทีผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับ เดี๋ยวผมรอเปิดแพ็คกับคนดูที่แชร์มานะครับ ขออนุญาตม้วนเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยวในไลฟ์เดี๋ยวไปอ่านเม้นต์ทีเดียว นะ อ่ะ เข้าฟุตบินก่อนครับ ขอขออัดคลิปให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ อ่า โอเค ผมเปิดเกมเรียบร้อยนะครับ ในฟุตบินวันนี้ก็จะมีนักเตะที่น่าดูก็มีเอเดอร์สันฮอปแมนแล้วก็ลากาเซตใช่ไหม เอ่อเดี๋ยวนะ เปโดกอนสกาเวสมาจากไหนครับ เปโดกอนกาเวสมาจากไหนเอ่ย อ๋อ มาแจกฟรีใน Objective อืม ยิง ห้า ลูก โดยใช้ผู้เล่นที่เลี้ยงขั้นต่ำ แปดสิบ ขึ้นไป ความยาก Semi-Pro Rival หรือ FUT Champion นะครับ เอ่อ assist ห้า ลูก ความยากเดียวกันนะครับ ยิงและจ่ายด้วยผู้เล่นโปรตุเกส สอง เกมติด ไม่ต้องติดก็ได้ ความยากเดียวกันนะครับ โปรตุเกส winner ชนะ ห้า เกม ความยากเดียวกัน แต่ต้องมีผู้เล่นโปรตุเกส สอง คนในทีมขึ้นไป รับไปเลยใบนี้นะครับ เปโดกอนสกาเวสนะก็ skill ห้าเท้าสี่ ผมว่า ตึงนะ มีปั่น มีจ่ายแทง มี trickster มี skill move ห้าดาว มีติกิตาก้า มีวิ่ง ถ้าการ์ดใบนี้แจกฟรี ผมว่า ผมว่าตึงนะครับ ผมว่าตึงเลย ดูดิวิ่งก็ไม่แหว่ง stat ค่อนข้างสมดุลสวม ผมว่าถ้าเล่นกลางตัวสอดโคตรดีอ่ะ เอางี้ดีกว่า แล้วเป็น Team of Season Plus ผมว่าผมให้เป็น top ตัวแจกฟรีเลยนะ เพราะว่ามันมี PlayStation ติดผมไปดูไอ ไอยูทูบเบอร์คนหนึ่งมันเรียกเป็น PlayStation Plus มันเกรียนนะครับ จริงมัน PlayStyle Plus นะ ผมเลยติดมันมา ก็โดยรวมถือว่าโอเคเลยอะเคมีเนี่ย ใส่ฮะฮอก ถ้าเล่นกลางตัวสอด เลี้ยงก็ดี ถ้าเล่นกลาง box to box เอาจริงๆ work rate high high เล่นได้นะ เล่นได้แบบเนี้ยก็ ผมว่าใส่เอ่อใส่สมอเนี่ย ก็เต็มอยู่เหมือนกันนะครับ ดูดิ โอ้ตัวแจกฟรีคุ้มจะตายตัวนี้นะครับ ลากาเซตห้าแสน อันนี้ก็คือ เอ่อ ผมไม่ได้มาวิเคราะห์วันก่อน แต่ผมว่าถ้าใส่ฮอกอาจจะลงล็อกทุกคนดูนี่นะ เห็นไหม ยิงไกลจะเพิ่มแปดพอดี แล้วมันมี playstyle ยิง power shot อ่ะ มันก็น่าจะแจ่มเข้าไปอีกถูกไหมครับ โอ้กองหน้าเก้าเจ็ดผมว่ามันไม่ขี้เหร่อะ ใครจะทำผมว่าไม่ขี้เหร่เลยอะถ้าจะเล่นนะครับ แต่โดนกด dislike เยอะๆเลย นะ ก็ ไอ้กด dislike คือ boycott EA นะครับมาเม้นด่า EA กันอยู่ เพราะว่าตอนนี้ทางกระแสกระแสเกมเนี่ย คนด่า EA กันเยอะเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์มันแย่ทุกวันเลยนะ แล้วก็เออผมก็เข้าใจนะทำไงได้อะเราไม่มีเกมบอลเล่นอะถ้ามีเกมดีอันไหนเกมไหนดีที่สุดผมจะไป stream อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะทำคลิปหรืออะไร ตอนนี้ผมชอบอันนี้ที่สุด เพียงแต่ว่าเซิร์ฟมันกาก บริษัทมันแย่ bug มันเยอะ แล้วมันก็ไม่สนใจผู้บริโภคก็สมควรแล้วที่จะโดนด่านะครับ ก็จนกว่า EA จะปรับปรุงตัวก็โดนด่าไปแล้วกันนะครับ ถ้าไม่แก้ไขอ่ะ ฮอปแมนเท้าห้า skill สี่หน่วยก้านห้าฟุตเก้าอยู่ห้างขายยา อ่าแต่มาเป็นการ์ดโชว์ดาวเนี่ย ก็ โอ้โห ผมว่า ยังไงห้างขายยาก็เก็บเก็บกินมาฟอร์มอย่างนี้กำลังทำไรพ่ายติดต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะไม่น่าพลาดหรือเปล่า มี power shot มี pinches pass เป็น CAM แต่ว่าไม่มี skill ยิงเลยเหรอครับอ๋อมี power shot play style ข้างในก็ถือว่าไปทางเกมรับซะเยอะ เลี้ยงฟรีคิกก็ play style ก็ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีเท่าไหร่ นะ เล่นกลางตัวสอดได้อยู่ มี stat ไปเกมรับที่มันแหว่งๆหน่อย ตัวจริงเล่นดีนะครับ ตัวจริงเล่นดีเลย ใส่ฮอกก็ไปก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่านะ เอาไปโดกอนกาเวสดีกว่า เป็นผมไม่ทำ เอเดอร์สันเหมือนกัน เอเดอร์สันนี่เป็นกลางรับมีตะขอมีวางบอลยาวเหรอ นะ intercept วางบอลยาวมีแล็กคูนพลังเกมรับก็ถือว่าพอได้นะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ หกฟุต หน่วยก้านไม่แย่ skill move ห้าเท้าสี่ผมว่าโอเคเล่นได้ครับ เพราะว่ากันโชคก็ไม่ค่อยมีกลางแนวนี้ แต่ผมว่าอัพยาก เอาจริง อัพยาก นะ มาดูเอ่อ Evo สิ Midfielder Plus อ่าอันนี้ของฟรีนะครับ บวก Dribbling ตั้งสิบ อันนี้ก็ บวกเยอะอยู่นะครับ มีเดี๋ยวมีบวกเอ่อ First Touch มีบวกทิกิตาก้า มีบวก Technical ด้วย อันนี้คือแนะนำว่าเอาไปใส่กองกลางที่ เลี้ยงแบบ คือเนี่ย อย่างโฟเดนเนี่ย เลี้ยง แปดแปด แล้วเมื่อกี้มันบวกเลี้ยง สิบ เนี่ย ลองใส่ดูสินะครับ เอ่อ บวกเลี้ยง สิบ Midfielder Plus อันนี้ใช่ไหม เลี้ยง เก้าแปด เลยเห็นปะโอ้โห เท้าสี่ skill สี่จริงแต่เลี้ยง เก้าแปด อ่ะ ก็บางคนงบน้อย บางคนเพิ่งมาเล่นใช่ไหมล่ะ ก็จัดได้นะ ผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับ อ่ะ ต่อเนื่องนะไม่มีเสียเวลานะ เปิดแพ็คต่อ แล้วเดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์นะครับ เออ มา ดูนะครับว่าอันนี้คือผมอะแพ็คตัน นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เข้า ไอ ดี ตัวเอง ก็มาเปิด ไอ ดี ของคนดูนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร คลิปมันยาวใช่ไหม ผมซัดของคุณอาร์ม ให้ดูแล้วเดี๋ยวใครแชร์มาในไลฟ์เดี๋ยวผมจะอัดคลิปสั้นไปให้นะครับ อ่ะ ก็คุณอาร์มเขาซัดหมดนะ ก็ขอบคุณมากที่แชร์มาให้ผมได้ถลุงนะครับ คุณอาร์มเขาจะทำ แปดสิบสี่ player pick มาด้วย แต่เชื่อช่วงเนี้ยเขาขึ้นชื่อกันว่า rate มันแย่มากนะ rate มันแย่มาก ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ เนี่ย แปดสิบสอง เนี่ยที่ผมบอกว่ามันคุ้มอ่ะ คุ้มจริงไหม ผมว่ายังไงก็ยังคุ้มอยู่ในวันที่ rate แย่แบบเนี้ยนะ ยังไงก็คุ้มนี่เขามีมาให้ดู ยี่สิบกว่าซอง ผมว่าแจ่มๆนะ ผมเปิด แปดสิบสี่ ก่อนเลย แล้วค่อยไปเปิด แปดสิบสอง ทีหลังให้เทียบกัน ขอแค่การ์ดสีอ่ะ อ่า แปดสิบสี่ ซองแรก แปดสิบหก เป็นลอเรนซ์ อันนี้ผมจะดองไปลาลิก้านะ ก็ต้องขอบคุณคุณนามอีกรอบไง เพราะผมอยากดองของผมนะครับ เออ คาดหวังเยอะไงลาลิก้า แล้วเปิดมาการ์ดสีมาใบแรกแล้วนะ เป็นซีมิก โกนะ โกเพย์สไตล์พัทเห็นไหม ซอง player pick นี่ของชอบนะครับ อันนี้คือสามซองนะ ถ้าผมไปดองไปลาลิก้าสักสิบซองเนี่ย ก็เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ อ่า เอาอีกแล้ว เซิร์ฟเอาอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนด่าอีก เปิดแล้วจะหลุดบ่อยช่วงนี้เซิร์ฟเน่าจริงๆครับ เซิร์ฟเน่าจริงๆ มีเพื่อนๆหลายคนไปเล่น Pro Club กันหรือโหมดคลับอ่ะ เพราะว่าเซิร์ฟโหมันเน่าครับ มัน ดูดิ นะ จะเปิดเดี๋ยวได้เด้งมาหน้าแพ็คบ้าง เดี๋ยวหลุดบ้างนะครับ ต่อเลยนะทุกคน แปดสิบสี่ บวกครับ อ่า แปดสิบเก้า ก็โอเคนะครับ โอเค แต่มันอยากให้เป็นการ์ดสีมากกว่า เนี่ย สามใบออกสีหนึ่งก็ไม่แย่ครับ เปิดไปสองเลย นี่ เซิร์ฟแบบปกติ พี ซี ผมเปิดเนี่ยเร็วมากนะ คลิก วาร์ปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่อันนี้แบบ เซิร์ฟเน่าจัด ผมจะทำคลิปคงจะไม่ลื่นไหลเท่าไหร่นะครับ อืม แป๊บหนึ่งนะ ใครเม้นต์มาในไลฟ์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผม <laughs> ถ้าเปิดทีหลุดทีอย่างเงี้ย ลอง skip ดูอ่ะ แปดสิบสี่ ครับ ลอง skip ดูครับ เผื่อได้ เพราะว่าเปิดวาร์ปแล้วเกมค้างครับ เปิดแล้ว skip ดู อ่า ยัง แปดสิบสี่ อยู่นะ คือทำเหมือนทำเกมไม่เสร็จนะตอนนี้ ช้ามากเซิร์ฟโหลดช้ามากครับแล้วเปิดมาอันนี้ดีสุดจอจินโญ่ ก็ขอการ์ดสีให้เขาสักใบหนึ่งเพราะว่ามันยี่สิบกว่าใบถ้าได้แค่ใบหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ นะ อันนี้ผมทำแน่นอนเดี๋ยวตัว non เอ่อ non untrade ทั้งหลายผมจะมาทำอย่างแน่นอนนะครับ แต่ช่วงนี้ผมทำแปดสิบสี่ไปก่อน นี่ไงฟันไดแปดเก้าครับ เห็นไหมยังไงก็ rate ดีครับ ยังไงก็ทำไปเลยครับผมมั่นใจว่าเป็นซองที่คุ้ม อย่างเงี้ยถ้าถ้าแบบเนี้ยเรารอทำอะไรพวกนี้ตอนวันจันทร์ดีกว่าเพราะว่า วันจันทร์มันจะเป็นวันที่ Player Pick มี rate แล้วทุกคนดูดิ walk out อย่างเยอะ เนี่ยเปิดแทบจะ walk out ทุกซองนะครับคุ้มลงทุนแน่นอน คุ้มลงทุนอย่างแน่นอนนี่ ทำเลยนะ แต่เซิร์ฟกากจริงครับ ในไลฟ์เดี๋ยวคอมเมนต์ในไลฟ์รอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อคุณอาบอกให้ quick sell เลย ถ้าซ้ำ quick sell เลย โอ้โหทุกคนเซิร์ฟมันกากมากเอาเป็นว่าถ้ามันยังหลุดอีกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกห้าซองผมนั่งเปิดอ่านเม้นต์ในไลฟ์ไปแล้วกันครับ โอเคยังไม่ได้เลือกถ้าถ้าเขาให้ quick sell เลยผมจะเลือกอันที่ไม่ซ้ำให้แล้วกันนะครับ นะเอ้าอันนี้ก็ซ้ำโอ้ตายตาย นะครับ เซิร์ฟก็เน่าเปิดแพ็คก็ช้าเปิดแพ็คก็หลุดนะครับตอนนี้ โอเคนะ อันนี้ชัดเลยว่าเซิร์ฟเน่าจริงๆเปิดไปหลุดไปเอาเป็นว่าถ้าหลุดอีกเดี๋ยว ผมก็ตัดคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดในไลฟ์ดีกว่านะไม่งั้นไม่เสร็จไม่จบไม่สิ้นนะครับ ให้รู้เฉยๆว่าเซิร์ฟมันเน่าแล้วเราก็เปิดอะไรกันไปบ้างนะครับ นะเดี๋ยวมันเปิดต่อในไลฟ์กิลมาโดนะ มันโอเคครับมันแปดสิบสี่ขึ้นถือว่ามันโอเคครับซองการันตีไม่ผมจะ warp ไปซองการันตีเลยมันหลุดอย่างเงี้ยคา warp ไปซองการันตีเลยครับในคลิป เอาละมา ผมมาเปิดการันตีแล้วเดี๋ยวเราเปิดการันตีถ้าไม่ซ้ำเราซัดซองนี้ต่อเลยนะครับ ลีกเอิง Team of the Season การันตีครับซองแรกของภาคนี้ครับ โอ้โหซ้ำอีกนะครับ โทษทีเก็บการ์ดก่อน ซองแรกของภาคนี้ครับ ซองนี้เนี่ย rate ผมจิ้มให้เลยว่า สามสิบซองรอดหนึ่ง ผมมั่นใจเลย ว่า rate จะเป็นแบบนี้ไปครับ ก็ให้ดูกันหน่อยในไลฟ์เดี๋ยวไปเปิดกันต่อ เปิดมาฝรั่งเศส ปีขวา โอ้โห ไอ้ย่า เกือบจะดีแล้ว โอ้โห แล้วซ้ำอีกแล้วไอ้ห่ำเอ้ย ซ้ำก็ให้คุณนามไปเคลียร์เองแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกซองหนึ่งให้คุณนามไปลุ้นเอาเอง โอ้โหทุกคน ถ้าเป็นปารีสแล้วแล้วก็ แต่ไอ้คำว่าเกือบก็ไม่ช่วยอะไรครับถ้ามันไม่มานะเอาละครับมาดูคนต่อไปครับ มากดไลฟ์กดไลค์ไลฟ์ก่อนแล้วก็จะไปเปิดนะครับ อืมนี่ มาดูครับสูตรกดไลค์ แต่มากดไลค์เนี่ยผมมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเชื่อส่วนบุคคลได้นิดหน่อยแต่คือแบบไอ้ซองที่มันออกยากแบบเนี้ย มันเยี่ยวเหนียวอยู่น้อง อุ้ยอูบาเมยองก็ไม่แย่ เฮ้ยสูตรกดไลค์ครับใครไม่กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับ อูบาเมยองครับ เฮ้ยเพียงแค่คุณกดไลค์ให้ผมคุณก็เพิ่มโอกาสถึงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คุ้มค่าเลยนะเพียงคุณกดไลค์สนับสนุนกันมันผลบุญนะส่งให้คุณดวงดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยี่ยมเลยนะอย่างนี้ <laughs> อุ้ยแล้วคนต่อไปฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม อย่าบอกนะโอ้ยผมมัวแต่หันไปคุยมาครับ ทีมนี้อีกแล้ว นะธงชาติฝรั่งเศสผมว่ามันตื่นเต้นลำบากมากเลยอ่ะนะ มีเอเมลี่ไหมเอเมลี่ ซี ดี เอ็ม หรือ ซี เอ็ม ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้ก็เกือบได้นะครับ เกือบก็ไม่เอานะครับทุกคน เอาละครับทีมซีซั่นของชาว พี ซี อ้าว โอ้ เซิร์ฟเน่าต้องกดอีกทีครับเซิร์ฟมันเน่าครับ ดีผมอัดคลิปผมไม่ลบด้วยให้เห็นเห็นกันแล้วเซิร์ฟเน่า ก็ต้องธงฝรั่งเศสอย่างเดียวอะ เฮ้ยโอ้โหออกบ่อยเฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะครับ อูบาเมยองออกบ่อยแฮะ จริงๆมันเป็นตัวที่เล่นได้เลยนะทุกคนแล้วผมตอนนี้ผมยังใช้บอดี้เฟสอยู่อะ เฮ้ยอูบาเมยองออกสองตัวแล้วอะ rate ไม่แย่นะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ เอาละครับมา พ่อหนุ่มโรนัลดินโญ่ โชว์เปิดอ๋อโชว์ให้ดูก่อนว่าเอ้ยเอ้ยกดไลค์แล้วอ๋อยังไม่กดต้องกดก่อนกดสูตรกดสูตร <laughs> กดสูตร เพิ่มโอกาสแล้วเป็นที่เรียบร้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เทียโก้ซัน <laughs> โอ้โหเฮ้ยโถตกใจนึกว่าแพงนะครับสูตรไม่ติดสูตรไม่ติดอันนี้มันติดทุกครั้งไม่ได้เดี๋ยวรวยกันหมดนะครับเยบอก เฮ้ย แต่เหมือนว่าเขาอยากได้โอ้โหนี่คือเขาโชว์ว่าเขาดองซองอะไรไปบ้างดองไว้ลาลิก้าโคตรเยอะ นะ สูตรใหม่กดไลค์แล้ว unlike <laughs> ไป สูตรอะไรเนี่ยนี่ไงแตกเหมือนกันครับไม่เกี่ยวทุกคนอย่าไป unlike ผมเลยนะ ปึ๊บ มิเกลเมอริโน่นะครับ นะโอ้กลับมากดไลค์ต่อนะครับแชร์ให้ด้วย <laughs> โอเคเยี่ยมมากนะไอ้หนุ่มนายนี่มันเยี่ยมจริงๆนะโรนัลดินโญ่ อ๋อนี่ก็ยังเปิดต่อออกไปเปิดเล่นครับไลค์บวกแชร์เพื่อเพิ่มโอกาส <laughs> เอาละ ฝรั่งเศสก่อนนั่นแหละ โอ้โหเป็น แอล บี ครับถ้า แอล บี เอ้ยต้องเป็นโปรตุเกสเนาะจะน่าเล่น ไอ้ล็อกโก้นี่ผมไม่อยากเห็นหน้ามันเลยครับบอกเลยว่าเอียนเนี่ยมันมาก บางคนบอกเปิดเก้าสิบบวกดีไหมซีซั่นเนี่ยเนี่ยเก้าสิบบวกนะครับ ต่อเลยครับ พี ซี ก็วันนี้ได้วมไปยองกันไปสองแล้ว ธงชาติกาบองมาถือว่าโอเคแต่ถ้าฝรั่งเศสมันได้ลุ้นต่อ เดมเดม <sighs> ยากฮะผมว่า ผมว่ายากมากเลยอ่ะการที่ฝรั่งเศสปีกขวาแล้วมันจะออกมาเป็นเดมอ่ะมันยากมากเลยอ่ะ มันออกแต่ใบนี้อ่ะ <laughs> เอาละมาดูคนต่อไปจาก PlayStation บราซิลนะครับถ้าบราซิลนี่ ก็เรียกว่าไม่ดีแล้วดันเต้มีอยู่คนเดียวนะครับ บราซิลไม่ดีครับ คนต่อไปครับจาก PlayStation อีกแล้วนะหลังจากเราเปิดชาว พี ซี ไปในคนรอดเยอะกว่าคนแตกส่วน PlayStation โอ้โห ถ้าเป็นเบนตารับเอ้ยเอ่อเบน มันชื่อออกเสียงว่าไงนะ เบนตารับถูกแล้วนะครับ ไม่รอดครับอันนี้ ซัดต่อเลยครับอันนี้เป็นน้องชุติพงศ์นะ อ๋อน้องต้องเป็นคนกดครับลุยไอ้หนุ่ม พี่กดไม่ได้พี่กดแล้วพี่กลายเป็นหน้าแมว เพราะว่าพี่เป็นคู่ชม แล้วเปิดออกมาเป็นทางด้านของมาควินยอสป่ะ มาควินยอสไม่ใช่ มีหลายคนนะครับ ก็ต้องเป็นเดนเต้ไปก่อน คลิปที่แล้วผมลืมบอกว่ามีมาควินยอสด้วย PlayStation ยังมีต่อครับ Ligue หนึ่งการันตีฝรั่งเศสมาก่อน ถูกต้อง ซี บี ไม่ดีแล้วนะครับ โอ้โห โตดิโบอีก ถ้า ซี บี จบเลย เปิดกันแบบรัวๆไม่มีพักนะครับการันตีซีซั่น Ligue หนึ่ง เปิดแพ็คก็ยังหมุนนานนะครับแต่หมุนนานอาจจะได้ตัวดีไงแบบว่า โหลดตัวดีนานหน่อยใช่ไหม เนี่ยโหลดนานนานมาก ฝรั่งเศส โอ้โหอิตาลีจบเลยดอนนารุม่า ไม่ต้องเดาเลยครับ แต่คนแรกนะที่ได้ดอนนารุม่ามีคนบอกเหนียวอยู่ลองเล่นดูก็ได้นะครับ มีคนบอกเหนียวแสดงว่ามันมันน่าจะเฉียบเดี๋ยวตัวสูง วิ่งเร็วใช้ได้ด้วยนะบางคนน่ะ โกนี่บอกแนะนำกันไม่ได้ลองกันดูเอง Let's go PlayStation คนสุดท้ายน้องบูม ฝรั่งเศสเออ ซี บี จบ <laughs> ห้าม ซี บี ครับไม่ได้ไม่ได้ ถ้า ซี บี ไม่แทงเท่าไหร่ เฮ้ยซีซั่นเก้าสิบบวก Player Pack เหรอ อันนี้มันได้ลุ้นอยู่ครับขอดูสักหน่อยสิ ว้า แบ็กซ้ายโอ้โห จบเลยซองนี้ผมไม่ค่อยอยากให้ทำกันเท่าไหร่แต่ว่า มันก็บางคนลุ้นโดเมสซี่ผมดูแล้วผมไปดูช่องต่างประเทศแล้วไม่ไม่มีเลยไม่มีดีเลยนะครับ